ก็โอ้โหนะครับ
มี back kick
โดนนะต้องโต้นะโดนนะพยายามจะปิดเกมโต้ยังไง
ซ้ายขวาเตะหันล่างคอยแทงเข่าตีหัวกระโดดตี
กระโดดแล้ว
Please welcome โนเนม พลังบุญ พลอย เฉลิมชัย
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand ไฟนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราช้าง ซ้ายมือผมเชื่อ
พลอยเฉลิมชัยครับ
ต่อยมากี่ครั้งละ
ครั้งที่สี่
ครั้งที่สี่มีอะไรจะฝากบอกข้างๆไหมฮะ
เต็มที่น้องชายที่พกยาดมมา
<laughs> ขวามือผมเชื่อ
สวัสดีครับชื่อนนเนโนเนมพลังบุญครับ
ต่อยมากี่ครั้งแล้วเรา
ครั้งนี้ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองนะมีอะไรฝากบอกพี่เขาหน่อยไหม
ขออนุญาตล่วงเกินนะครับผม
<laughs> ไม่ว่าคุณจะเข้มแข็งอ่อนแอหรือเคยถูกรังแก Fight Club Thailand เปิดพื้นที่ความแฟร์ให้คุณแล้วหันหน้าก็หากัน
เอาละครับคู่นี้นะครับคนหนึ่งใช้มวยโววีนัมนะครับทางด้านเสื้อเขียวได้เวียดนามนะครับ
อ้าวชนมือกัน
คนหนึ่งพลอยเฉลิมชัยนะครับใช้แม่ไม้มวยไทยเป็นหลักนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามวยเวียดนามกับมวยไทย
ฟังนะ ฟังฟัง เราต่อยมวยไทยชนมือไว้มองหน้ากันไว้ ไม่สับศอก มีน้ำใจนักกีฬา
ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับในสังเวียนไฟกับ
พยายามอย่าเกี่ยวให้มันล้ม โอเคนะ
ไทยแลนด์ที่ข้าวสาร
ไปสุดทางเลย พร้อม พร้อม ไฟ
นี่นะครับมวยเวียดนามกับมวยไทยนะครับหนึ่งยกสามนาทีพลอยเฉลิมชัยหรือโนเนม พลอยเฉลิมชัยชื่อนี้การันตีความเดือดครับ
พอยขวาล่างเตะแล้วแหมโนเนไม่เป็นไร
ไป ชก
ทางด้านมวยเวียดนามผมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ยิ้มเก็บอาการ footwork มาแล้ว footwork มาแล้วสลับการซ้ายขวาเตะหันล่างคอยแทงเข่าตีหัวกระโดดตี
กระโดดแล้ว
โอ้ย
โววีนัม
โอ้ย
นี่นะ
เตะหันล่างโอ้ย
โอ้ยเร็วจริงๆครับ
แหมเบิ้ลแข้งอย่างนี้
พลอยเฉลิมชัยก็โอ้โห
มี back kick พอยไป
นะ ครับ นี่ครับ ศิลปะจากเวียดนามมาทับมวยไทยครับมาดูกันครับใครจะอยู่ใครจะไป
แยก
เดรอนช้างไนท์ไฟต์คลับนะครับ
ดี อ่าชก
ดูการมวยของโววีนัมนะครับอาจจะไม่คุ้นหูคุ้นตาครับโอ้ย พลอยเฉลิมชัยนี่มวยไทยเข้มๆครับ
แยกแยกแยก อ่ากลางเวทีอ่าชก
แหม พอมีเข่าคมๆไหมฮะ ไต่เข้าไปไต่โอ้
ผ่านไปแล้วโอ้โห
มีอาการยังไง
เตะได้ครับโดนนะต้องโต้นะโดนนะพยายามจะปิดเกมโต้อย่างรุนแรงนะ
มามา
แหม
มาไป
ลูกแข็งแรงนี่ต้องให้โนเนมครับผม
อะไรอะไร มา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 ทุก
เอาละครับเหลือเวลาอีกสองนาทีนะสองนาทีโนเนมบอกตอนนี้ไม่มีใครรู้จักชื่อเดี๋ยวจบแมตช์นี้รู้จักเองนะ
แม่ตีเขาไวจริงครับผมโนเนมเนี่ย
แล้วเตะหลุดพลอยก็พยายามจะเข้าไปเล่นวงในแล้วตีได้ไหม พยายามโน้มคอมาตี คู่นี้ถ้าโดนอาวุธกันนี่มีหล่นแน่นอนนะ
แยก มากลางเวทีกลางเวทีกลางเวที
เผลอไม่ได้นะครับเท้าไวจริงครับคุณโนเนม
ชุก
โนเนมตรงไว้ขวาตรงไว้พลอยสู้เมียครับ
โอ้ ยขวาตรง สะบัดไปแล้วแต่พลอยยังเก็บอาการได้อยู่
ตอบโต้วงแทงเข่าอีกดอกนึง
แล้วตีเสาไป
อะไรวงใน
เก็บอาวุธได้ตี
แยกเออมามา
เอาละเหลือเวลาหนึ่งนาทีเศษเศษเท่านั้นครับหนึ่งนาทีให้ทั้งคู่นะครับ
มาไป
มีเท่าไหร่โชว์ไปมีเท่าไหร่ฉายไปครับสำหรับทั้งคู่จะมวยไทยหรือมวยเวียดนามครับ พยายามจะโน้มคอมาตีแล้วตีได้ไหมตี ตีได้ไหม อุ้ยเข่าคมๆนะจากพลอยเฉลิมชัยครับ
แยก แยก
ขวางหน้า
เหลือเวลาอีกห้าสิบวิสุดท้าย
ไป
ห้าสิบวิแล้ว โอ้พลอยแกดุจริงนะโน้มาตีนะโน้มาตีโนเนมก็ไม่สนนะ
แยกครับแยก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 มามามาทำอะไรกันไม่ได้ทำอะไรกันไม่ได้จุก
แม่ตอนนี้ปนมั่วไปหมดแล้วครับมวยไทยกับมวยเวียดนามนี่ มิกไปหมดแล้วตอนนี้ อุ้ย อุ้ยซ้ายขวาครับพลอยจะยังอยู่ไหมในเวลาที่เหลือโนเนมพยายามปิดเกมนะสามสิบวิ
โอ้โห
มามามาเอา
สุดท้ายครับ
มาแล้วสามสิบวิสุดท้าย
เอา
สามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิสุดท้าย ปิดได้ปิดครับปิดได้ปิดครับ
แยกแยกมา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 
สามสิบวิสุดท้ายแล้ว
มาสามสิบปีสุดท้ายโชว์อะไรแล้วไป
อ่านไป หันคืน
ตัดล่างครับพยายามเล่นบอลครับสำหรับมวยเวียดนาม
อุ้ยแม่ลูกนี้
แยกแยกแยก
โยกหลบแทงเข่าแล้ว
มามา
สิบวิสุดท้าย
สู้
สิบวิแล้วครับผม
สิบวิสิบวิ โอ้โห สูงแล้ว แล้วหมดเวลา
พักแยกแยก แต่คู่นี้มันจริงๆ อ่ะ อ่ะหายใจชื่นใจก่อน นะก็ ฝากอะไรถึงกล้องหน่อย
ได้ยินมานานว่าพี่เขาเหนียวก็ สมชื่อ
เหนียวนี่เหนียวอะไรเหนียวนี่
แข็งแรงครับ
อ๋อ
สมชื่อครับ
โอเคฝากอะไรถึงกล้องหน่อยครับ
แข็งแรงมาก
โอเคฝากดูแลกันด้วย
ครับขอบคุณครับ
ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักเออมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักเออมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight ครับอยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ย